วิธีการตั้งกล่องนะจับกล่องอย่างนี้เอาสวิตช์เข้าหาตัวนะครับ แล้วก็เปิดนะครับตัวนี้เปิดถ่านก็เปลี่ยนถ่านได้เลยนะครับซื้อตามเซเว่น เปิดแล้วก็หมุนไปทางขวานะครับ หมุนไปทางขวาให้กล่องสั่นค้าง อย่างนี้นะครับแล้วที่จานก็ตั้งลูก สี่ สี่สองตั้งแค่หนเดียวครับตั้งแค่หนเดียวนะเล่นมาได้เลยทั้งคืนนะฮะ สี่สี่สองอย่างนี้นะครับ ตั้งสี่สี่สองนี้แล้วจับเท นะฮะเอาฝาครอบนะแล้วจับเทไปตรงจุดนะ สี่สี่สองแล้วเราก็ค่อยๆหมุนกลับไปทางลบนะฮะขวาตามเข็มนาฬิกาคือบวกให้กล่องสั่นคือสัญญาณจะแรงแล้วค่อยหมุนไปทางลบ หมุนไปทางลบทีละนิดทีละนิดทีละนิด อย่างนี้นะฮะดูนะฮะพอกล่องหยุดสั่นแล้วเราหยุดเลยทันที นะครับอย่างนี้กล่องสั่นพอกล่องหยุดปุ๊บเราหยุดเลยทันทีแค่นี้เองก็เปลี่ยนจากสี่สี่สองเป็นหกสี่สอง แล้วก็จับเท แค่นี้เองครับเนี่ยจานก็แม่นแล้วหกกับสามมามันก็สั่นแล้วโอเคแล้ว อ่าเนี่ยดูนะฮะอ่าเนี่ยมีแล้วหกกับสาม เห็นไหมฮะมีหกกับสามไม่เป็นหกหรือเป็นสามเราไม่รู้แต่มีแน่นอน อ่าอย่างเงี้ยเป็นหกหรือเป็นสามเราไม่รู้แต่มีแน่นอน ถ้าไม่มีมันก็จะไม่สั่นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีมันก็จะไม่สั่นเงียบลูกใสก็ตั้งแบบนี้ลูกขุ่นก็ตั้งแบบนี้ทีนี้มาดูวิธีการชาร์จนะครับ เวลาเราใช้งานเราเอามือของเราเนี่ยปิดไปทางหน้ากล้องแล้วจับเทอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ เอาเอาเอาลูกไฮโลก็ได้ลูกไฮโล หงายหน้าเอี่ยวลงไปหงายหน้าแดงลงไปกระจานนะครับอยู่ที่หน้ากล้องแล้วก็จับเอียงให้กล่องสั่นเห็นไหมฮะ นี่เอียงจะเอาลูกนี้นะนายนะสีแดงลงจานจับเอียงให้กล่องสั่น พอกล่องสั่นตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กชาร์จ แม่เหล็กเราก็หาแม่เหล็กจะอยู่ตรงใกล้ๆหางมังกรตรงคีบคีบหางมังกรนี้เอาแม่เหล็กหาจุดนะครับหาจุดชาร์จ พอโดนจุดปุ๊บเนี่ยจานจะหยุดทำงานทันทีนะครับอ่าอยู่ตรงนี้อ่านี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงขามังกรขามังกรตัวนี้นะฮะ ปลายที่ขามังกรนี่กล่องหยุดสั่น ก็คือเราปิดทำงานแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าอะไรจานก็จะไม่ทำงานแล้วแล้วเราก็ชาร์จไฟ พอเวลาเราชาร์จเนี่ย ชาร์จประมาณนะไม่เกินสองชั่วโมงมันก็เต็มแล้วก็ตัดแล้วตัวชาร์จก็ผมก็ให้ไปตัวนี้ ดูนะฮะจุดอยู่ตรงนี้รูชาร์จอยู่ตรงนี้ดู ขาดูรูชาร์จเนี่ย ผมไม่บอกไม่รู้หรอกมองเห็นบอกไม่รู้นะเล็กๆเราทิ่มเข็มลงไปในรูชาร์จอย่างนี้เล็กมากนะมองไม่รู้หรอก เราเองเลยมองแทบไม่ไม่ไม่เห็นเลยเรา เรารู้งานอ่ะนะเนี่ยอ่าทิ่มลงไปในนี้ ไฟแดงนี้ขึ้นแสดงว่าถ่านในจานมีพร้อมที่จะชาร์จอย่าลืมต้องปิดแม่เหล็กนะไม่ปิดแม่เหล็กไม่ได้นะเดี๋ยวพังเลิกเล่นแล้วไม่ได้เล่นแล้วเราก็ปิดแม่เหล็กเอาไว้จะได้อยู่ได้นานแล้วเราก็ชาร์จพอชาร์จตรงกลางจะกระพริบกระพริบตรงนี้ก็คือเต็มเวลาเสียบไปไฟแดงอ่ะไม่ขึ้นคือถ่านในจานหมดไม่ต้องไปตกใจขอให้ตรงกลางกระพริบอย่างเดียวคือไฟเข้า โอเคนะครับขอบคุณครับ